สวัสดีทุกท่าน หลังจากไปยามดักปลามาทุกท่าน ผลปรากฏว่าไม่ได้ปลาสักตัวเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าจะมาใส่มองดักปลานะท่าน เพื่อไว้ประกอบอาหารพรุ่งนี้เช้านะครับ ใส่มองดักปลาก่อนได้ทุกท่าน มา อันนี้จุดนี้ที่ผมได้ปลาเยอะๆวันนั้นนะครับ เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้นะท่าน ใส่มองดักปลาก่อนทุกท่านเลย น้ำก็เป็นสีขุ่นๆนะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูการทำนาปรังนะท่าน น้ำมันก็อาจจะสีบ่งามแน่จังหน่อย ดูปลาดุกดิกดุกดิกดุกดิกเต็มเลยทุกท่าน เสร็จแล้ว นะ ขอปลาหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ขอปลาให้ลูกหลานไปเฮ็ดแนวกินนะ ให้มันมันนะ น้ำขุ่นมากเลยทุกท่านเลย ผมก็จะซักมองก่อนอันดับแรกนะท่าน โอ้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เนื่องจากมันไม่ได้ปลาเลยทุกท่านเลย ปลาไม่ได้เลยเมื่อกี้นี่พยายามดักปลา พรุ่งนี้เช้าน่าจะไม่มีอะไรกินนะ ก็เลยจำเป็นต้องมาลงใส่ปลานะท่าน ใส่มองนะ เลยจำเป็นต้องมาใส่มอง โอเค เรียบร้อย ใส่มองได้แต่มอง ขอให้ใส่มองได้แต่ปลา เฮ้ย ไม่ใช่ปลาเข้าหรือเปล่า ตึกๆ แบบนี้นะ พรุ่งนี้เช้านี่ ให้มันมันๆ นะ เดี๋ยวไปใส่อีกตอนหนึ่ง ไปใส่อยู่โน่นแหละ อีกตอนหนึ่ง อยู่นาตัวเองโน่นแหละ น้ำมันขุ่นนะทุกท่าน น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นเหลือเกิน ไป เหลืออีกตอนหนึ่งไปใส่ตรงไหนดี ไม่รู้จะใส่ตรงไหน ดูทำเลก่อน ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้ามันลึกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะท่าน ไม่รู้มันลึกแค่ไหน ถ้าไม่ลึกมากก็ใส่ด้านหน้าไปเลย เฮ้ย ทุกท่าน นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่ ทำไมน้ำมันแห้ง เฮ้ย มันแปลกมากเลย อยู่ๆ น้ำแห้ง โอ้ มีคนใส่แล้วนี่ มองตรงนี้นี่ มีคนใส่มองแล้วทุกท่าน อยู่ๆ น้ำแห้ง อู้ ปลา โอ้ น้ำแห้งเฉยเลย มีคนมาใส่ดักแล้วทุกท่านนี่ นี่ เห็นไหม โน่น ยาวไปโน่นเลย โอ้ เหลือที่ว่างให้เราหรือเปล่านี่ เอ้า น้ำมันแห้งได้ไงวะ <laughs> อยู่ๆ น้ำแห้งเฉยเลย <laughs> เออ แปลกดีทุกท่าน มา เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะไม่ลึกมาก เดี๋ยวต้องลงไปดูก่อนว่ามันลึกแค่ไหน อ่ะ อยู่ๆ น้ำแห้งได้ไงวะ งงมากเลย โอ้ น้ำแห้งแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเท่านั้นแล้ว โอ้ น้ำแห้งขอดเลยทุกท่าน เดี๋ยวลงดูก่อนนะว่ามัน โอ้ มันแปลกมากเลย อยู่ๆ น้ำแห้งเฉยเลย เออ แต่ลองลงดูก่อนนะทุกท่าน ว่ามันน้ำลึกแค่ไหน เจ้านั้นเขาลงได้ เราก็น่าจะลงได้ละมั้ง โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ <laughs> เออ แม่นบ่น้อพี่น้องเอ้ย น้ำไม่ได้ลึกทุกท่าน แต่โคลน โคลนลึก โอ้โห โคลนลึกมากเลย เอาไงดีเรา ใส่นี้ตัดไปโน่นเลยเนาะ โอ้ โคลนลึกเลย อ่ะ น่าจะเพิ่งจะแห้งวันนี้ละมั้งน้ำนี่ อู้ ทรงเหมือนจะมีปลาเลยนะทุกท่านนี่ ถ้าแห้งกว่านี้อีกนิดนึงนี่ เก็บปลาได้เลยนะนี่ อื้อหือ ออกมาได้จังหวะเลย จังหวะน้ำแห้งพอดีเลย ป๊าดเสียว สิได้บ่เนาะ ใส่มองแบบนี้ น้ำขุ่นมากเลย ต้องหาซื้อรองเท้า ไอ้กางเกงบูทที่มันยาวถึงคอนะ รุ่นนั้นเนาะทุกท่าน มันจะได้ลงน้ำลึกได้ เอาแบบลึกๆเลย เอาแบบเพียงคอเลยนะ มา ให้หมานเด้อ อู้ โคลน ปาดโธ่ น้ำไม่ได้ลึกนะทุกท่าน แต่โคลนลึก โคลนลึกมาก โอ้ ปลาทรงปลาซิวน่าจะเพียบแล้วนี่ อย่าบอกว่าตรงนี้ลึก อึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว ดึงกางเกงขึ้นก่อน อึ๊บ โอ้ น้ำแห้ง เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่มีน้ำแล้วมั้งนี่ แห้งขนาดนี้นี่ โอ้ ภาวนาอย่าลึกเด้อตรงนี้ ถ้าลึกกว่านี้นี่ไม่ไหวเด้อ ถอย อย่าลึกนะ อย่าลึกนะ อย่าลึกเด้อ อย่าลึก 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 เอาพอดีส่ำนี้ละ ตัดไปไหนดีวะ ตัดไปโน่นเนาะ มันสุดพอดีทุกท่าน มองมันเหลือ ต้องตัด ไป มองเหลือไปทางนี้อีก ปลาเข้าบ้างหรือยัง น้ำขุ่นขนาดนี้ น่าจะมีปลา โชคดีทุกท่าน มาได้จังหวะน้ำลดพอดี อย่าลึกนะ อย่าลึกนะ โอ้ ลึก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  โอ้ แสดงว่าเขาได้ปลากันเพียบเลยนี่ น้ำลดขนาดนี้นี่ ขึ้นได้ไหม อึ๊บ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่า เหมือนได้ยินเสียงคนเอาปลา โอ้ น้ำแห้งนะท่าน ภายในวันเดียวเลยนะมั้งนี่ ดูจากคราบแล้วนี่ ถ้าผมมาตอนน้ำเต็มนี่ น่าจะเลยหัวนะทุกท่าน เพราะว่าดูจากริมน้ำตอนแรกนี่มันสูงอยู่นะ ที่ผมมาต่อกุ้งแล้วผมบอกว่าน้ำลึกนะ ตรงนี้นะลึกมาก แต่นี่นี่แห้ง แห้งมาก แทบจะหมดเลย เอ๊ะ เป็นเพราะอะไรทำไมอยู่ๆน้ำมันแห้งได้ แห้งภายในวันเดียว ว่าเสียอาเท่า โจสวิงอ่ะ อันปะตาเดอะเนี่ยเหรอ ฮะ แล้วปะตาแล้วมั้ง แล้วปะตามันเทศดอก เอ้า เอ้า ปะโท ปะโท อุ้ย ขึ้นได้แล้ว ปะโท ว่ากันสักข้อเฮิมเดี๋ยวก็แซงจมว่างกันเลย โอ้ เดอะสะอาด ฮะ 3 วันเนาะ ฮะ โอ้ เพิ่นใส่ดักปลาตรงนี้ โอ้ มองเอาเมื่อตะกี้ฮะ มองเอาเมื่อไปตะกี้ไป เดี๋ยวโยเจาะมือเดี๋ยวมือ ฮะ โอ้ บืนที่บ่ไหน <laughs> ฮะ อะไรจะพาจะมาเทื่อจะไหน ฮะ อันนี้ ก็ไปไปเนอะ แล้วก็ผ้าไหนก็ไป เพราะว่าอันสกอตเทปที่ไหนก็โลนเยอะไหน แม่นบ่วะ สกอตเทปที่ไหนบ่วะ เออ โลนเยอะเด้งเก่งๆ ในแซงเสียสบายนี่ อันนี้ยังได้เนาะ มันจะลุกได้เนาะนี่เนาะ โอ้ พรุ่งนี้ถ้าใครว่างนี่มาลงปลาเลยนี่ โอ้ ของเรามองซอง มองซองสิได้กินปลาขาวอยู่มานอกบัดนี้ เออ เออ มองซองเนี่ย โจะอินปรัง เออ นี่ทุกท่านเพิ่นใส่ไอ้ดักปลาตรงนี้ โอ้ เข้าท่าเลยเนาะ เออ เออ ติดแล้วบ่ นี่นะ เพิ่นบอกว่าไล่ก็น่าสิเข้าเลย เออ เจียสมักดีอินนะ <laughs> ขึ้นลงนี่ก็ลำบากแล้ว เออ รอกินพรุ่งนี้เช้า เออ โอ้ เออ ลาขึ้นเพิ่นว่า โอ้ เออ พรุ่งนี้นี่ใครมาลงปลานี่ได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นบอกว่าอย่าโฆษณา เดี๋ยวเขามา เฮ้ย เขาไม่รู้หรอก ไม่มีใครรู้ตรงนี้ <laughs> เออ สบายเนาะ เวลาจะสูบปลาก็ปล่อยน้ำออกเลยเนาะ เหรอ ตู้สิบ่ติเมียงนี่ตู้ได้เนาะ เออ ฮะ โอ้ มันตู้เหมาะเนาะ พอดีแซง เออ เออ โอ้ ดูท่าทางไม่มีปลาเข้าเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้น พอได้ปิ้งนี่ก็โอเคแล้วล่ะ อันแค่ไปจะมาแม่เอาบุญปื้อเยอะ แบ้ได้แล้วปิดได้จะได้ อันซึมอ่ะ ฮะ โอ้ แสดงว่าอะไรปิดเจอ เออ เจเลยปื้อ มาแปะก็พอดีแล้วต่ออีเลย มองแต่ปื้อเลย <laughs> เออ โอ้ มีคนใส่มอง ไม่รู้ของใครทุกท่านเลย นี่ใส่ยาวจากพุ้นมาพี้เลยนี่ เออ เออ มา ปูนแสน 400,000 จักไร่ 3 ไร่ 3 งาน โอ้ 400,000 โอ้ ปลา ปาด มีแหนี่ใส่ได้อยู่เด้อนั่นแหนะ เอาเลย เอาเลย ตามสบาย โอ้ ปาด มีแหเนาะ ซ้อมจังน้อยนี่ได้เด้อนี่ได้ ปาดโธ่ โอ้ ปลา ปาด ถ้าคนมีแหมานี่หว่านเอาเลยนี่ สบาย โอ้ ติดมองเลยนี่ ของใครไม่รู้นี่ <laughs> เข้ามองแล้วนี่ อ้อ ปลาเพียบเลย ฮะ ฮะ เออ ไปฮะ เจอละ สมัครดิคนเจ้า ตะบือในเจ้า อัน บัวเรียง <laughs> นั่ง อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ